Happy birthday
Happy
ไม่ใช่ ยายอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบหกค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหกสิบเจ็ดจ้า Happy birthday ยัง
Happy birthday
มีอะไรบ้างกายมีอะไรให้ยาย
ไม่ต้องกด ของขวัญนะอะไรมาหยิบมาไปหยิบมา
ของขวัญ
หนูไปหยิบมาด้วย
เออไปหยิบมา
ไปหยิบกันมาเลย
เร็ว
มาถ่ายรูปไป
ไข่ใหญ่สุดไข่เอา
ไข่ก็คืออันนี้เบอร์หนึ่งนี่เบอร์สองเบอร์สามไม่นี่เบอร์หนึ่ง
เออเดี๋ยวออกกล้องสวยอ่ะ
เนี่ย ถ้าไม่อยากจับได้เบอร์ไหนเนี่ยต้องแกะดูนะ
อ่ะ
ตัวนี้
อ่ะแกะเลย เบอร์อะไรนี้ หนึ่งสองสาม
สกัดใหญ่
เบอร์หนึ่งสาม
หนึ่งเอาไปอ่ะ
ให้ใหญ่
เดี๋ยวก่อน
แกะได้แล้วเดี๋ยวไปหยิบกันไกล มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยอยู่กับหนูนานๆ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 ทั้งครอบครัว
จ้า
และมีความสุขดีไม่เป็นโรคร่ำรวยร่ำรวยอยู่กับหนูนานๆนานๆนานๆทั้งครอบครัว
จ้า
ตัดเลยตัดเลย
ตัดเลยตัดเลยตอนตรงนี้ไง
ฉีกเลยก็ได้นะแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าให้เลย
หน่อยอันนี้เอาใส่นี่อันอันนึงใส่นี่
พวงกุญแจ
อันนี้เป็นกิฟต์อันนี้กิฟต์ทำเอง
ทำเอง
แกะได้นะ
กายตัด
อันนี้เป็น baby pin baby pin
ไม่ต้องนี่
แล้วตัดสิ
ไปใหญ่
พี่ใหญ่ต้องบอกก่อนอยากได้ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวของแม่เดี๋ยวไปเอาเตียงของแม่อยู่ไหนวะ
ได้กบ
เดี๋ยวแม่ไปเตียงของแม่ก่อน
โอ้โห
เค้กอยู่ไหนวะ
นี่อะไรนี่ไม่ต้องแกะรู้ยังเนี้ย
มันเป็นแบบสกูชี่
กินดิในตู้เย็น
ลูกเจี๊ยบ มีโคล่า
ก็ไม่อยากอยากได้ตอนนั้นที่หนูทำอ่ะ
ดอกอะไร
อ๋อที่ถามกันเหรอ
ดอกส้มขาวแมวสี
Happy birthday
ยังรอรอ
แมวสองสีแดงเงินเสือกบเหลืองมังกรเหลือง
เดี๋ยวหนูต่อไปมีอีก
เอามายังไงเอาไม่แกะของป้าเลย
ใช่ก็ไม่ยอมแกะ Happy birthday อันนี้ของป้า
ยัง
Happy birthday to you จบ
เฮ้ย
เฮ้ย ตัวเนี่ยเป็นที่พึ่งเลย
ตัวอันที่หนึ่งเป็นพลิกด้านหลัง
เฮ้ยเดี๋ยวโยกกี่เค้กจุดเลยก็ได้
ขอให้ไม่ใหญ่มีความสุข
อืม
จุดเลยก็ได้
ด้านหลังจากกุ้ง
อ่า
ข้างในอะไรอีกอ่ะยกยกนั่งลงเก้าอี้นี้
มันมีอะไรบ้าง
อะไรเนี่ยของ
ทำไมทำไมกัน
หมดยัง
ยังมีอีก
หมดยัง
อันนี้อันนี้มันเป็นซองอะไรนะเดี๋ยวนะคะ
เฮ้ยดวง
มันแกะแบบนี้นะคะเป็นปลากุ้งกับไม่ใหญ่แล้วก็มีอันนี้
หรือว่าไปกัน
อืม
I love you
อ่าให้ใหญ่ดูดิ
อืม
อะไรอยู่เนี่ยของปลากุ้ง อันนี้อันนี้มันเป็นซอง
เอาตูด
มันเป็นไปนะ
แล้วไม่จุดเรา
เอาตูด
ไปมา
ไปมาเร็ว
หยกมานั่งข้างใหญ่ดิทางนี้ทางนี้จะมาล้าง
เห็นป่ะ
นี่มาเห็นนี่เอาเลยดวง
ดวงเอาไป
เอาเดี๋ยว
น้อง Happy birthday ก่อน
จุดไฟยังไม่ได้จุดเลยโอ้โหตัวร้อนเลย
เป็นไง
Happy
ลงเลย
เอาล็อก
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday เอา
อีกรอบ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยหกสิบเจ็ดรอบ
อีกรอบ หกสิบเจ็ดออกเลขอะไร
เออ
โอ้ย อธิษฐานยัง
ยังไม่ได้อ่านด้วยค่ะ